ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเล่น Pick a Card กันบ้างดีกว่านะคะ กับคำถามที่ว่าความรักครั้งใหม่นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาเลือกเลือก <laughs> กล่องแรกกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของคนที่เลือกกองที่สองกันบ้างนะคะ ว่าความรักครั้งใหม่นี้จะเป็นอย่างไร อ่ะ มาดูคนที่เลือกกองที่สามค่ะ ความรักครั้งใหม่จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักครั้งใหม่ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะ อ่า มาลองดูกันนะคะว่าจะเลือกเป็นกองไหนเนาะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ กองที่หนึ่งแทนด้วยตัว เอ่อ Green Aventurine ใช่ไหม <laughs> ไม่แน่ใจ ตัวนี้นะคะก็เป็น อ่า สีเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นก้อนทองนะคะ ก็จะเป็นตัวเงิน นี่ ตัวเงินเนาะ แบบปริ แบบเขาเรียกอะไรนะ ตำลึงทองใช่ไหม อันนี้นะคะ แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกแก้วใสนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเลือกได้แล้วนะ หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูคำเฉลยกันค่ะโอเคค่ะ มาดูกันนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับหินก้อนเขียวแบบนี้นะคะ ดูเหมือนเป็นหยก เป็น เอ่อ Green Aventurine เนาะ น่าจะเป็นหยก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ อู้ ว้าว ว้าว อ่ะ ออกไปในแนวของการที่เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> เออ มีความแบบมุ่งมั่นในการที่จะเข้ามาหานะ แล้วก็เป็นความ ความสัมพันธ์ที่ดูมีความพออกพอใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง เป็นสิ่งที่เริ่มต้นแบบ แบบดีอะ มันไม่ใช่การที่แบบเข้ามาแบบหวือหวาหวือหวาแล้วก็แบบไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โอเคเนาะ เป็น อันนี้เป็น เรียกว่ามานั่งดู pick a card แบบเล็กๆ สนุกๆกันแล้วกันนะคะ ก็เรียกว่าความรักครั้งใหม่ที่จะเจอเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดูมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นสานต่อความสัมพันธ์กันดูอบอุ่น ดูเป็นอะไรที่เริ่มต้นด้วยความมั่นคงอะค่ะ ไม่ใช่ความหวือหวาแบบมี passion แล้วก็ไปอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งจบแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ คนที่เลือกกองที่สองกันบ้างนะคะ กับ ตำลึงทองอันนี้นะคะ เออ ดึงทรัพย์มากเลยนะคะ <laughs> เรียกทรัพย์เข้ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ กลับหัวนิดนึง ในส่วนของอันนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องใช้เวลาในการค้นคว้าหาข้อมูลกันหน่อยนะคะ เป็นสิ่งที่อาจจะต้อง เอ่อ เป็น เป็น เป็นอะไรที่ ต้องใช้เวลาในการศึกษากัน เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบเปิดเผยทุกเรื่องราวอะไรยังไงนะคะ คือคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาเขา แล้วก็ลองดูนะคะ ค้นหาค้นคว้าดูเขาให้แน่ใจแน่นอนถี่ถ้วนดีก่อนนะคะ <laughs> ว่าเป็นยังไง เป็นคนแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต้องบอกว่า มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบดูไปเรื่อยๆเนิบๆช้าๆ แต่มีแนวโน้มที่จะมั่นคงนะ แต่ว่าต้องขอว่ายังไงต้องหาข้อมูลเยอะๆหน่อย แล้วก็ดูแล ไม่ใช่ดูแล <laughs> ดู ดูแลดู ดีๆนะคะ เก็บข้อมูลให้เยอะๆ ดูซิว่าเขามีใครอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะให้ลองดูลองหาข้อมูลยังไม่ต้องกระโดดลงไปสักทีเดียวนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ดูแลและดูหาข้อมูลของเขาก่อนเนาะ เออ ว่าเป็นคนแบบไหนนิสัยใจคอยังไง เอ่อ ครบ มีความชอบความไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ เออ อย่าเห็นแค่ความแบบ หวือหวาที่อยากได้เนาะ แล้วก็ตัดสินใจโดดลงไปคบเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ศึกษากันให้แน่นอนชัดเจนมากกว่านี้ก่อนนะจ๊ะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่ดูแล้วมีแนวโน้ม ถ้าเกิดว่าศึกษากันดีๆ หาข้อมูลดีๆ ศึกษาพิจารณาดีๆ มันมีโอกาสที่จะคบไปยาวๆได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ มาถึงคนที่เลือกกองที่สามนะคะ <laughs> กับอันนี้นะคะ จะเป็นแบบลูกแก้ว ลูกแก้วใสแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย ความรักครั้งใหม่นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอ้ ตีกันน่าดู ไม่ใช่ นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดูแล้วมีความ เอ่อ เรามองว่ามันมีสีสันนะ <laughs> มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบดูเฉยๆเรื่อยๆเนือยๆอะไรแบบนั้นนะคะ เป็นอะไรที่ดูมีสีสัน อืม คิดบวกมากเลยนะเนี่ย ดูเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่มีสีสัน มีการแบบหยอกล้อ มีความสนุกสนาน เป็นคู่ที่ดูมีความสนุกสนานนะคะ ไม่ใช่คู่ที่มันแบบเรื่อยเฉื่อย น่าเบื่ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถามว่าแต่ว่าก็เรียกว่าไม่ได้ทิ้งกันนะ ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบห่างแบบโอ๊ยฉันไม่สนใจเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่อยู่ใกล้ชิดกันแหละนะ แล้วก็มีความที่จะดูเป็นคู่รักที่อบอุ่น คือมันไม่ได้อบอุ่นแบบหวานแหววอะไรขนาดนั้น แต่มันจะเป็นความรักที่ดูแล้วมีความสุขสนุกสนาน เออ เป็นคู่รักที่ดูสนุกสนานระหว่างกันนะคะ แล้วก็มีความ เรียกว่า กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าทำ กล้าที่จะจัดการเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันนะคะ เป็นอารมณ์นั้นมากกว่านะคะ ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่แปลกดีเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ก็ เรียกว่าเป็นการดูไพ่แบบสนุกๆขำๆกันเนาะ อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็ดูให้ขำๆไว้ละกันนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองที่สามไปแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ